ขาวิชาคหกรรมศาสตร์ด้วยครับ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวปติญญาสิทธิสอนค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวสวรักษ์หอมหวานค่ะ
รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ มีนักศึกษาฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพระหว่างเรียนสอง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักศึกษา ยี่สิบสอง คน โดยมีการออกสังเกตการสอนในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนองานหลังการออกฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพครูในหัวข้อ
การออกแบบการจัดการเรียนรู้และนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ โดยมีผู้ร่วมสัมมนาดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาววาสนาพิคำ สอง นางสาวจิรนันท์จรจอม สาม นางสาวลิลนามังสาอุดม และสี่ นางสาวพิมพิลาวันเรืองกระจายค่ะ
ค่ะ โดยแบ่งเป็นพื้นที่โรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่โรงเรียนใกล้เคียงได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยมีโรงเรียนร่วมผลิตในโรงเรียนสังกัด สพมสุรินทร์ สพมศรีสะเกษและโสธร สพมบุรีรัมย์ สปกสุรินทร์เขตหนึ่ง และสังกัดกรมการปกครองท้องถิ่นค่ะ โดยมีจำนวนทั้งหมด สิบสี่ โรงเรียน โดยแบ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษจำนวน ห้า โรงเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่จำนวน สาม โรงเรียนโรงเรียนขนาดกลางจำนวน สี่ โรงเรียน และโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน สอง โรงเรียนค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในสี่ประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่ง นวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ประเด็นที่สอง การปฏิบัติงานในหน้าที่ครู ประเด็นที่สาม กิจกรรมการเรียนการสอน และประเด็นที่สี่ ปัญหาที่พบภายในโรงเรียน พร้อมวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ
ค่ะ และประเด็นที่หนึ่งนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีความสุข พี่หมิวคะ หลังจากการออกฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพครูนั้น พี่หมิวได้เรียนรู้การจัดนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างมีความสุขในด้านใดบ้างคะ
ค่ะ จากการที่ได้ออกฝึกปฏิบัติงานครั้งนี้นะคะ จะสามารถสรุปการจัดนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างมีความสุขได้ดังนี้ค่ะ โดยที่การเรียนการสอนจะเน้นความสร้างสรรค์ และการมีส่วนร่วม โดยให้โอกาสนักเรียนได้แสดงความคิดเห็นในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้คิดค้นทดลองสิ่งใหม่ ๆ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะ และนวัตกรรมที่พวกเราได้ร่วมสร้างกับครูพี่เลี้ยงนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง บัตรภาพอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านค่ะ โดยสื่อนวัตกรรมนี้นะคะ นักศึกษาจะมีบัตรภาพที่มีเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะจับคู่และสุ่มจับบัตรภาพละหนึ่งใบค่ะ และให้นักเรียนออกมาบอกประโยชน์และบัตรภาพที่ได้หน้าชั้นเรียนค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีความมั่นใจ กล้าคิดกล้าพูดและกล้าแสดงออกหน้าชั้นเรียนค่ะ และกิจกรรมที่สองค่ะ กิจกรรมขนมไทยอะไรเอ่ยค่ะ เราใช้นวัตกรรมนี้นะคะ โดยให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ โดยจะใช้เป็นเกมคาฮูทค่ะ ในการเล่นเกมทายภาพนะคะ ในหัวข้อเรื่องขนมไทยค่ะ โดยนักเรียนที่ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ ห้า อันดับแรก จะมีการให้รางวัลค่ะ เป็นการกระตุ้นและเสริมสร้างเชิงบวกค่ะ ที่ให้นักเรียนมีความสนใจแล้วก็ตื่นเต้นในการเรียนการสอนมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นที่สองนะคะ การปฏิบัติงานในหน้าที่ครู จากการออกฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพครูนั้น เพื่อนๆได้เรียนรู้หน้าที่ครูด้านใดบ้างคะพี่หมิว
ค่ะ จากการที่ได้ออกฝึกปฏิบัติงานนั้นสามารถสรุปงานในหน้าที่ครูแบ่งออกได้ ห้า งานหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง งานด้านการสอน ครูเตรียมการสอน ศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์เนื้อหา วางแผนการสอน เลือกใช้วิธีการสอนที่เหมาะสมกับเนื้อหาผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ประเมินผลการเรียนของผู้เรียน วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน พัฒนาผู้เรียนให้บรรลุเป้าหมายตามหลักสูตรค่ะ
สอง งานด้านการปกครอง ครูดูแลความประพฤติของนักเรียน ควบคุมความเรียบร้อยในชั้นเรียน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และวินัย ให้คำปรึกษาแนะแนว แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียน สนับสนุนให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน สาม งานด้านการพัฒนาตนเอง ครูได้มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม พัฒนาความรู้ความสามารถ เข้าร่วมอบรมพัฒนาทักษะการเรียนการสอน ร่วมประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูท่านอื่น ค้นคว้าวิจัยพัฒนาผลงานทางวิชาการ
ค่ะ และ สี่ งานด้านบริหารค่ะ คือการปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะ เช่น เวรประจำวันหน้าเสาธงค่ะ การและเวรประจำวันหน้าโรงเรียนค่ะ รวมไปถึงการประชุมคณะกรรมการต่างๆของโรงเรียนค่ะ และดูแลรักษาอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอน รักษาความสะอาดและความเรียบร้อยทั้งโรงเรียนและนอกและในชั้นเรียนค่ะ
และ ห้า งานด้านบริการชุมชนนะคะ ครูมีส่วนร่วมกิจกรรมพัฒนาความสัมพันธ์กับชุมชนค่ะ ให้บริการความรู้แก่ชุมชน ร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน นอกจากนี้ครูยังมีหน้าที่บทบาทอื่นๆ อีกเช่น เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน เป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือนักเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนค่ะ
ค่ะ ประเด็นที่สามพี่ต๋อมแต้มคะ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนนั้น มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์นะคะ หนึ่ง การม้วนและพับกระดาษ สอง การทำเค้กบราวนี่และเค้กมะพร้าวอ่อน สาม การแกะสลัก สี่ การร้อยมาลัย ห้า การตัดเย็บกระโปรง และ หก การประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากกะลามะพร้าวค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนเรื่อง การม้วนและพับกระดาษ มีเป้าหมายของกิจกรรมอย่างไรบ้างคะพี่ปุ๊กกี้
ค่ะพี่แบมค่ะ การม้วนและการพับกระดาษนะคะ เพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับนักเรียน เสริมสร้างจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาการเพื่อนำความคิดไปต่อยอดอาชีพในอนาคตได้ค่ะพี่แบม
ค่ะพี่ออม แล้วสำหรับการทำเค้กบราวนี่และเค้กมะพร้าวอ่อนหน้านิ่ม เป้าหมายของกิจกรรมนี้มีเป้าหมายอย่างไรคะ
ค่ะพี่ไมค์สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนการทำเค้กบราวนี่และเค้กมะพร้าวอ่อนหน้านิ่มนะคะ จะสามารถเสริมสร้างทักษะความรู้เกี่ยวกับงานเบเกอรี่ให้กับนักเรียนค่ะ และยังเสริมสร้างอาชีพอิสระ ซึ่งนำไปสู่การสร้างรายได้เสริมของตนเองและครอบครัวได้ค่ะพี่ไมค์
ค่ะ และสำหรับกิจกรรมการแกะสลัก มีเป้าหมายของกิจกรรมอย่างไรบ้างคะพี่ออม
ค่ะพี่แบมสำหรับการแกะสลักนะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างสมาธิให้กับนักเรียนค่ะทำให้มีความรอบคอบและแม่นยำในงานแกะสลักค่ะ เพื่อให้ชิ้นงานมีความประณีตและความสวยงามของงานแกะสลักค่ะพี่แบม
ค่ะสำหรับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เรื่องการร้อยมาลัย มีเป้าหมายของกิจกรรมอย่างไรคะพี่หมิว
ค่ะ เพื่อเป็นการรักษาประเพณีและวัฒนธรรมของไทย และสร้างสมาธิให้เด็กนักเรียนมีสมาธิทำให้ส่งผลต่อการเรียนให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะพี่ไมค์
ค่ะ และสำหรับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนเรื่อง การตัดเย็บกระโปรง มีเป้าหมายของกิจกรรมอย่างไรบ้างคะพี่ต๋อมแต้ม
ค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการตัดเย็บ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สร้างอาชีพอิสระให้กับนักเรียน และนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวค่ะ
ค่ะ พี่ปุ๊กกี้คะสำหรับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เรื่องการผลิตกระถางต้นไม้จากกะลามะพร้าว มีเป้าหมายของกิจกรรมอย่างไรคะ
ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ พัฒนาการเรียนรู้ค่ะ สามารถนำไปต่อยอดสร้างเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะพี่ไมค์
ค่ะ ประเด็นสุดท้าย ประเด็นที่สี่ ปัญหาที่พบภายในโรงเรียน พร้อมวิธีการแก้ไข จากการออกฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพครูนั้น เพื่อนๆได้พบปัญหาภายในโรงเรียนอะไรบ้าง และมีวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับปัญหาที่พบภายในโรงเรียนนะคะหนึ่งคือนักเรียนไม่ตั้งใจฟังขณะอธิบายเนื้อหาค่ะ จะมีวิธีการแก้ไขนะคะ คือครูพี่เลี้ยงจะเพิ่มการใช้สื่อการสอนที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ เชื่อมโยงเนื้อหาให้เข้ากับชีวิตจริง ให้นักเรียนเห็นถึงประโยชน์ของสิ่งที่เรียน และสร้างบรรยากาศห้องเรียนให้ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
สอง นักเรียนไม่ทำกิจกรรมร่วมกับครูผู้สอน และมีวิธีแก้ไขปัญหาคือ ปรับวิธีการสอนให้มีความน่าสนใจ และหาเกมหรือกิจกรรมเข้ามาสอนเพื่อให้การเรียนการสอนไม่น่าเบื่อ หาชิ้นงานที่นักเรียนสนใจเข้ามาสอนและทำให้และทำให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติค่ะ
สาม นักเรียนเล่นโทรศัพท์ในเวลาเรียน และมีวิธีแก้ปัญหาคือ การสร้างกฎเกณฑ์ชัดเจน กำหนดกฎเกณฑ์ การใช้โทรศัพท์มือถือในห้องเรียน และนัก ขออภัยค่ะ และทำให้นักเรียนเข้าใจถึงผลที่อาจเกิดขึ้น การใช้เทคโนโลยีควบคู่การสอน ให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือให้เกิดประโยชน์ สนับสนุนสร้างความเข้าใจให้กับนักเรียนเกี่ยวกับความสำคัญของการเข้าเรียนและการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะ พวกเราสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ